สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุกูสุคน ผู้ล่อก้อยผู้ถาเบิง ลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะพี่น้องเนาะรอบที่แล้วเพิ่นกะ เพิ่นกะลุดไปพี่น้อง รอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาแปลกนี่รอบนี้เพิ่นมา สองคู่นึงนี่บ่มาหลาย มาแก้มือเอาคักรถว่าซั่น เป็นจังไดพี่น้อง เขามาเบิ่งกะติดตาม ตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังไดเพิ่นว่าเพิ่นเอาคักๆแล้วว่าซั่น มาหลายตัวกะหลุดคือเก่าแล้วว่าเอาสองตัวก็พอแล้วสองคู่เด็ดๆเลยว่าซั่น ของวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเอ้ยวันที่สิบสามหลุดไปแล้วเอาให้เบิ่งนี่ คือเพิ่นมาจังไดเนาะมาจังไดเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่สิบสามลาวพัฒนาเซียนนาดีเพิ่น ของเซียนปาตันบ่เห็นมื้อนี้ บ่เห็นมาบ่ทันบอกพี่น้องเอาแต่พอแต้มกับเซียนนาดีเนาะเอาสองเซียนเข้าไปซะก่อน ลาวพัฒนาเซียนนาดีก็มี รอบวันที่สิบสามก็มีวิ่งหนึ่งวิ่งเก้าลูดหนึ่ง วิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งเนาะพี่น้อง จับคู่กะหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เบิ้ลแปดแปดเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้กลมหนึ่งเก้า ร่องหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าตัวร่อง ตัวเบิ้ลแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เกี่ยวก้อนดอก บานี้ ของ พ่อแต้มเอาของพ่อแต้มเลยเนาะเพราะว่า เส้นปาตันบ่เห็น หาบ่เห็น บ่ท่านเขามา ของพ่อแต้มก็วิ่งหนึ่งวิ่งหกเด่นหก จับคู่กับหกสอง หกสาม หกสี่หกแปดหกเก้า หกศูนย์ตัวกันหกหกกับตัวร่อง หกศูนย์หกหกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกลมหก เพิ่นกลมเด่นกะหกสี่หกเก้า ตัวร่องกะหกสองหกสาม หกศูนย์ตัวหนึ่งตัวกลมพี่น้องหกศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะตัวกันหกหก หกศูนย์ กลมสามกลม ร่องแปดหก หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะของ พ่อแต้มกะหลุด ของเสี้ยนหน้าดีกะหลุด บานิกา เอาวันที่สิบห้านะพี่น้องเนาะบ่บอกหลายใหญ่ห่างจัดให้เลยพี่น้อง ของเสี้ยนหน้าดีเพิ่นว่าบ่มาหลายตัวเที่ยวนี้ ของพ่อใหญ่แต้มก็มาหลายหลายหางเนี่ยจักหน่อย ของเสี้ยนหน้าดีนี่มาจ่อจ่อมาตัวเดียวคักๆเลยนะพี่น้อง มามาสองคู่ เลขวิ่งนะพี่น้องเสี้ยนหน้าดี เลขวิ่ง เอาวิ่งเขาก้อนรถวิ่ง เสี้ยนหน้าดีวิ่ง เสียงเครื่อง ดังรบกวนในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อบางเที่ยว อยู่ข้างวัดนี่แหละอยู่ข้างหมู่นี้ วิ่ง สอง สองตัวเดียวโดดๆเลยพี่น้อง เพิ่นว่าให้หลายเที่ยวนี้ เสี้ยนหน้าดี วิ่งสอง วิ่งสองมาตัวเดียว จัดไปตัวเดียวสอง ผมเด่นให้เพิ่นเลย เพิ่นว่าเด่นสองตัวเดียว วิ่ง วิ่งสองเด่นสอง จับคู่ จับไปหนีรถปลาหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ สองสี่ สองสี่ สองห้า สองสี่สองห้า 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 จัดเต็มเต็มเลยมันว่า จัดเต็มเต็มเลยพี่น้องสองสี่สองห้า กลมเด่นเลยเด่น คักๆจัดตั้งหนักคนนะบ่มีหลายตัวมีซ้ำนี่ล่ะ ให้มาสองหาง มาต้องหลาย ของเสี้ยนนาดีมาตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ สองหางสองกลมไปเลย ว่านี้ ก็ของพ่อแต้มของพ่อแต้มมีมีหลายคู่แน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีตัวกลมตัวเด่นคือกันล่ะพี่น้อง ของพ่อแต้ม พ่อแต้ม พ่อแต้มกันลุด เสี้ยนหน้าดีกันลุด พ่อแต้ม วิ่ง วิ่ง หนึ่ง หก วิ่งหนึ่งวิ่งหก วิ่งหนึ่งวิ่งหก โอ้ยเริ่มเขียนวิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะ เอาเขียนว่าแหวนลงนี่เนาะวิ่งเป็นตัวย่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเขียนไหม วิ่ง เอาเขียนแต่จอเนี่ย วิ่งนี่วิ่งสีรถ เข้าใจได้อพี่น้องเด้อเริ่มลงมาหนึ่งหัน วิ่ง กลมเด่น มาเด่นหกล่องหนึ่ง นี่ตัวล่อง ตัวล่อง จับ แต่เพิ่นก็สิมีตัว ตัวจับหลักให้สามตัวหกตัวเนาะพี่น้องเนาะตัวจับหลัก ตัวเลขเคียงนะพี่น้อง เลขเคียงคนที่มาตัวนี้ หก เจ็ด แปด แล้วก็มา สาม สี่ ห้า มาจังสี่เลขเคียงเพิ่นเพิ่นให้มามาจังสี่ไหม นี่คือเลขเคียงเลขจับหลักเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า เลขจับหลัก เอาไปจับใส่กันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปจับใส่กันเอา ปากกาแดงกันลง จับใส่กันเอาเลขจับหลักเลขเคียง จับหลักเลขเคียง เลขเคียงเลขจับหลัก สองคู่ หกตัว หกตัวหกตัว จับคู่ ไปจับคู่ แปดสาม แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าหกสาม หกสาม หกสี่ หกสี่ หกห้า เก้าคู่พี่น้อง จัดให้เก้าคู่ เก้าคู่ ของพ่อแต้มกับของ เซียนนาดีได้อพี่น้องเด้อผู้คุณเอาซื้อผู้คุณลง ผู้ติดตามมาให้ซื้อดักออกอากาศเอามาออกอากาศคือสื่อผู้ปูผู้ปูขุนเป็นผู้ติดตาม ว่าเป็นของปูขุนของพ่อแต้มกับของเซียนนาดี เอาพี่น้องบ้านนี้สิกลมสิเด่นสิเดินแล้วดิพี่น้องเด้อ ของเซียนนาดีก็เห็นแล้วเนาะ สองสองคู่จัดเต็มเลย ของพ่อแต้ม แปดสาม ล่อง แปดสี่ล่อง แปดห้าล่อง เจ็ดสามกะล่อง เจ็ดสี่กะล่อง เจ็ดห้ากะล่อง หกสามเด่น กลมเด่นเลย ผลฟันหกกระเด็นพี่น้อง หกสี่กระเด็น หกห้ากระเด็น สามกลมพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ให้พี่น้องเอา เอฟ ซี สุขุสุขคน เอาไปจัดหาเบิ้งมักกะจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อ ปูตามมาให้แล้วของเซียนนาดีกับ พ่อแต้ม ติดตามมาให้แล้วให้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลข ของเพิ่นก็มีจังซี่ละเอาทบทวนให้อีกเบื้องเทีนึงเนาะ ลาวพัฒนาเซียนนาดีสิบห้าธันวาคมกับรวม กับพ่อแต้ม ของเซียนนาดีวิ่งสองตัวเดียว จับคู่สองสี่สองห้า จับสองคู่พี่น้อง สองสี่กลมสองห้ากลม ของพ่อแต้มวิ่ง หนึ่งกับหกกลมเด่นหกล่องหนึ่ง เลขสาม เลขเคียง เลขเคียง เลขตั้งหลักหกเจ็ดแปด สาม สี่ห้า เลขจับคู่ แปดสามล่องตัวล่องแปดสี่ล่องแปดห้าล่อง เจ็ดสามล่อง เจ็ดสี่ล่องเจ็ดห้าล่อง หกสามกลมเด่นหกสี่กลมเด่นหกห้ากลมเด่นให้สามกลมพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมักกะจัดขัดกะพัน ผู้กะติดตามมาให้เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง จากพ่อแต้ม ของพ่อแต้มกับของ เซียนนาดีสองเซียนนะพี่น้องเนาะเอามาให้พี่น้องเบิ่งมาให้พี่น้องส้ม มักตัวเล็กก็จัดขัดตัวเล็กก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนผู้ติดตาม โชคหมาน ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พอกันไหมรอบต่อไปสวัสดี